ท่านใดที่มองหาเครื่องรางนะคะ ที่เด่นด้านเสน่ห์เมตตานะคะ มาคลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเครื่องรางโยนีหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ หรือหลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ ปัจจุบันอายุ แปดสิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าอาวาสวัดหูช้างนะคะ รูปปัจจุบันค่ะ หลวงปู่ตี๋วัดหูช้างนะคะ ท่านก็จะจารอักขระที่เด่นด้านมหาเสน่ห์นะคะ ท่านจะจารหัวใจมหาเสน่ห์อิทัคขมะนะคะ เวลาเราบูชาเครื่องรางชนิดนี้นะคะ ก็จะเด่นด้านนี้โดยตรงเลยค่ะ ชิ้นนี้ที่ไอนำมาให้ชมนะคะ จะเป็นโยนีไม้ยิ้วดำนะคะ ฝังเม็ดงาค่ะ ตรงนี้จะเป็นงานะคะ เป็นเครื่องรางทนสิทธิ์ค่ะ นี่นะคะ อักขระรอยจานหลวงปู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่อันนี้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นไม้ยิ้วดำค่ะ เห็นไหมคะ อักขระรอยจานคมชัดค่ะ โยนีนะคะของวัดหูช้าง จะเป็นเครื่องรางที่ออกมาให้บูชาไม่เยอะนะคะ ออกน้อยกว่าปลัดขิกมากๆค่ะ หลวงปู่นะคะท่านว่า อ่า เวลาบูชาเครื่องรางโยนีนะคะ ก็ให้บูชาคู่กับปลัดขิกได้เลยค่ะ ปลัดขิกนะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางที่เด่นด้านค้าขายเมตตาเจรจานะคะ นี่ค่ะ ก็เอาคู่นี้นะคะ ไปบูชาคู่กันอย่างนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หรือจะบูชาเดี่ยวๆก็ได้ค่ะ เดี่ยวๆก็พุทธคุณเกี่ยวกับ อ่า เสน่ห์นะคะ ส่วนปลัดขิกนี่ก็จะค้าขายเจรจาค่ะ พ่อค้าแม่ค้านิยมบูชากันมานานแล้วนะคะ ปลัดขิกหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง อันนี้ก็จะเป็นไม้ยิ้วดำเช่นเดียวกันนะคะ ที่ไอนำมาจัดชุดให้ชมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่ชอบเล่นหาเครื่องรางนะคะ ต้องรู้จักกันดีแน่นอนค่ะ ของคู่กันนะคะ เดี๋ยวไอจะให้ดูตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูปลัดเอ่อโยนีนะคะ ไม้งิ้วดำตัวเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเล็ก นี่ค่ะ ไม้งิ้วดำเช่นเดียวกัน หลวงพ่อตี๋นะคะ หลวงหลวงหลวงปู่ตี๋ท่านก็จะจารอิทัคขมะเหมือนกันนะคะ นี่ หัวใจมหาเสน่ห์ค่ะ นี่ละทางร้านรับประกันลายมือแท้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นไม้งิ้วดำ แล้วอันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไม้อะไรนะคะ ส่วนใหญ่ทางวัดก็จะใช้ไม้มงคลนะคะ นำมาเหลาแล้วก็ให้หลวงปู่นะคะ ท่านจารและเสกค่ะ พุทธคุณดีนะคะ ประสบการณ์ดีเกี่ยวกับด้านมหาเสน่ห์ สามารถนำไปค้าขายบูชา อ่า ค้าขายก็ได้นะคะ สำหรับพี่ๆที่ต้องพบเจอผู้คนบ่อยๆ เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ให้ท่านรัก ให้ท่านเมตตานะคะ นี่ก็จะเป็นโยนีเหมือนกันค่ะ ไม่แน่ว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้มะยมหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะอักขระรอยจานเต็มนะคะ อันนี้เป็นไม้พยุงนะคะ ไม้มงคลเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้พยุงสีทูโทนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไม้พยุงนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้พยุงมีฐานนะคะ จะเป็นรุ่นเก่าๆเลยนะคะ ยุค เก่าค่ะ อันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ทางร้านเหลือแบ่งประมาณนี้ที่เป็นเนื้อนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นเนื้อไม้ก็จะมีหลายตัวนะคะ เนื้อไม้แบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเป็นไม้งิ้วดำแบบนี้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจเช่าบูชาค่ะ สามารถสอบถามทางร้านเจ๊โมบางกรวยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ